คลิปในวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของการโกงเกมที่อยู่คู่กับ Roblox มาอย่างยาวนาน และจะไม่มีวันหายไปครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทต่อ 20 Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ 15 วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการนั่งชวนคุยกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มันเป็นสิ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้แล้วก็เลยลองชวนคุยกันเล่นๆเนาะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีแหล่งอ้างอิงใดๆ แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรด้วย มันเป็นแค่แบบเราเล่น Roblox มาสักพักนึงเลยแล้วก็มีชุดความคิดว่าเราลองออกมาพูดลองออกมานั่งคุยกันเล่นๆดีกว่า คลิปวันนี้ไม่ได้มีการแบบพูดถึงให้มันเป็นประเด็นอะไรนะครับ แค่มานั่งชวนคุยกันเล่นๆเฉยๆว่า เอ๊ะทำไมโปรแกรมโกงมันถึงยังอยู่ใน Roblox ได้ แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีที่ว่าจะลดลงหรือหายไปเลยนะครับ เนื่องจาก ID เนี้ยมันมาจาก การเล่น Blue Lock Rivals ของผมเนาะจริงๆ มันไม่ใช่ Blue Lock Rivals หรอก มันมาทุกพื้นที่แหละ ผมเห็นอยู่ทุกพื้นที่กับทุก map นะครับ อยู่ที่ว่ามันมีช่องว่างตรงไหน หรืออันไหนที่เป็นที่นิยมเนี่ย ก็จะเกิดโปรแกรมโกงเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆ เนี่ยผมรับทราบเรื่องนี้มาตั้งแต่ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆ ยุค Blox Fruits แล้วอะ่ะ แล้วก็จะเจออยู่มากมายนะครับ แล้วผมเชื่อนะว่า Developer หรือคนที่เขาพัฒนาเกมในแพลตฟอร์มของ Roblox เนี่ยเขาก็พยายามจะแก้ไขเรื่องนี้กันแบบโอ้โหตัวขาดอะ ผมเชื่ออย่างนั้นเนาะจนบางแบบเนี่ยก็ถือว่าโอเค ปล่อยแม่งไปเถอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ คือตอนแรกอะไอ้ผู้เล่นเนี่ยก็จะตั้งคำถามเนาะเหมือนผู้เล่นแบบผมเนี่ยตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมมันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยจนแบบพออยู่มานานเนี่ยคนที่เล่น Roblox มานานก็จะรู้แหละว่าRoblox มันเป็นพื้นที่แบบนี้เนาะซึ่งอันนี้คือความคิดของผมส่วนตัวคนเดียวนะ ไม่ได้มีแหล่งอ้างอิงอะไร ผมมองว่าอย่างบริษัทอย่าง Roblox เนี่ยเขาไม่น่าจะลงมาแก้ไขอะไรเรื่องนี้หรอก มันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถ ลงมาสร้างเกมได้ให้คนมาเล่นได้เหมือนอารมณ์แบบ Roblox Studio อะไรอย่างนี้เนาะแล้วพอลงมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงจะปล่อยไปแหละครับอ่ะเปิด open ละแล้วอิสระเสรีการทำเกมเต็มที่เลย แต่เขาอะให้ permission ของการที่จัดการคนในบริเวณหรือว่า ในผู้เล่นที่ทำผิดกฎเนี่ยไม่ได้มากมายขนาดนั้น คือจะให้แค่แบบแบน3ปี แบน30 ปี แบน100 ปี แบน200 ปี แต่สุดท้ายเนี่ยรูรั่วจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมันก็จะไป step ต่อไปก็คือไป bot คือ bot ก็คือการสร้าง Account ได้เยอะๆ เมื่อก่อนเนี่ยพวกเกมออนไลน์หรือเกมอะไรอย่างเงี้ยที่นอกเหนือจาก Roblox อ่ะมันไม่สามารถที่จะสแปมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าการสร้าง ID หนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะต้องใช้ Citizen ID ก็คือเป็นแบบบัตรประชาชนของ region นั้น ก็คือประเทศประเทศนั้นอ่ะอย่างประเทศไทยก็จะมีบัตรประชาชนนะครับเขาก็จะให้ยืนยันตัวตนอย่างเรียบร้อย ยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของ Roblox เนี่ยสามารถสแปม ID ไก่ก็เรียกว่า ID ไก่ได้เรื่อยๆ มันจึงเกิดมาเป็นวัฏจักรที่อย่างน้อยคนที่สแปมรี ID อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของเกมกาชาอยู่แล้ว ผมเข้าใจได้ อันนี้มันปกติไม่ได้ผิดแปลกอะไร แต่การที่เรียกได้ว่าการที่สแปมออกมาเพื่อมาใช้หลบเลี่ยงการใช้โปรหรือใช้โปรแกรมโกงเนี่ย มันเรียกได้ว่ามันเป็นรูรั่วใหญ่ของ Roblox เลยเนาะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกของผมพูดออกไปเนี่ยอาจจะจริงไม่จริง ยังไงก็ขอโทษไว้ก่อนด้วยนะครับ ผมมองว่าวิธีการที่ยังไงเราก็ต้องอยู่คู่กับโปรไปอย่างนี้แหละ ถ้ายังเล่น Roblox อยู่ มองอย่างนี้เนาะ เพราะ Developer เนี่ยเขาไม่ได้มีอำนาจในการที่จะจัดการได้อย่างเด็ดขาด Roblox เนี่ยไม่ได้มีการอนุญาตให้เอา anti cheat หรืออะไรพวกนี้โปรแกรมโกงการโปรแกรมโกงอะไรมาใส่ได้เนาะ อันนั้นผมว่ามันน่าจะต้องเป็นการจัดการของ Roblox ข้างบนสูงสุด ที่เขาเปิดตัวengine ตัวนี้เพื่อจะป้องกันให้ทุก map ไม่เกิดการอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น แต่ทุกวันนี้การจัดการโปรหรือการแก้ไขไอ้เรื่องของความผิดแปลกเนี่ยมันมาจากผู้พัฒนาเกมอย่างเดียว ซึ่งผู้พัฒนาเกมเนี่ย จริงๆมันต้อง co กับแพลตฟอร์ม ซึ่งผมมองว่าแพลตฟอร์มเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะว่าถ้าเขา กำจัดบอทหรือโปรอะไรเงี้ย user เขาอาจจะหายไปแบบบานตะไทยเลย เรียกได้ว่ากี่ล้านเลยก็ไม่รู้นะ ผมเดาเฉยๆนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงเนี้ยจะต้องจัดการยังไง เพราะว่าตอนนี้ผมเล่น Blue Lock Rivals โอ้เจอเยอะมากๆ คือแบบใช้กันแบบไม่มีวันกลัว มันไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับ ยังไงมันก็ไม่ได้โดนอ่ะ อย่างน้อยคือโดนก็โดนจาก Developer ที่เขียนลงมาว่าอ่ะโดน 300 ปี พอโดน 300 ปี มันก็ไปสมัคร ID ใหม่มาทำต่อได้ ถูกป่ะ เพราะว่าเขากะมาเล่นโปรอยู่แล้ว ซึ่ง Developer มันก็กดแบนกดแบนกดแบนหรือจะตั้งค่ายแบบเฮ้ยใครใช้นี้แบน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 แต่สุดท้ายคือมันก็สามารถที่จะไปใช้ใน map อื่นได้อยู่ดี นะครับ สุดท้ายแล้วผมว่ายังไง Roblox ก็ต้องอยู่คู่กับอันเนี้ยไปเรื่อยๆแหละ แต่คนที่เล่นสนุกสนานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือผมมองว่า Roblox เขามองว่าไอ้เรื่องของการใช้อย่างเงี้ยมันไม่ผิดอะไรอะแต่คนที่มองว่าเรื่องนี้มันผิดแปลกหรือมีปัญหาก็คือผู้เล่นกับผู้พัฒนาเกม คือผู้พัฒนาเกมเนี่ยอาจจะมองว่าเรื่องนี้โอ้โห ไม่ต้องจัดการนะไม่งั้นเกมเราลำบากแน่เพราะว่าคนเข้ามาเล่น แต่ตัว Roblox เนี่ยเขาก็อาจจะรอรับเรื่องหรือรอจัดการอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าหลาย ๆ ส่วนเนี่ยคือไม่ได้พูดถึงเรื่องแค่โปรแกรมโกงอย่างเดียวไอ้เรื่องลิขสิทธิ์ที่เราคุยกันมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เขาก็หลับตาข้างหนึ่งมาโดยตลอดไม่งั้นคือแพลตฟอร์มก็จะไม่โต คืออะถ้าไม่มีแอนิเมะไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่น คืออัตราการเล่นหรือความหลากหลายในการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงจริงๆจริงๆเรียกได้ว่าอิสระเสรีแล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาพร้อมกับภารกิจอันใหญ่ยิ่งก็คือ จะต้องหลับตาข้างหนึ่ง แบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะมีการจัดการอะไรเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะวันนี้ผมก็มาชวนคุยเล่นเหมือนแบบว่ากันด้วยเรื่องของโปรแกรมโกงที่อยู่คู่ Roblox แล้วผมมองว่าในอนาคตเนี่ย เขาไม่ได้มีเสียอะไรอะ่ะคือตัว Roblox แพลตฟอร์มเขาไม่ได้มีเสียอะไร คนที่เสียผลประโยชน์จริงๆ ก็คือผู้เล่นผู้บริโภคเสียผลประโยชน์ แต่ถ้ายังเล่น Roblox อยู่ มันก็ยังต้องเล่น มันก็ต้องอยู่คู่กันไปอ่ะ ส่วนใหญ่เวลาผมดูคอนเทนต์หรือว่าดูวิดีโออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการที่แบบ ผู้เล่นหรือ content creator คุยกับ Developer มากกว่าว่าเราจะจัดการปัญหาอย่างนี้ยังไง เราจะจัดการปัญหาจะทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะ แต่ไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นแบบ engineer ของ Roblox อะไรลงมาอย่างนี้เขาแบบเหมือนมันเป็นเรื่องของเกมของคุณอะคือคุณทำรายได้จากแพลตฟอร์มผม ผมก็ทำอะไรตรงนี้ไม่ได้ อะไรประมาณนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็น Blue Lock Rivals หรือว่าไม่ว่าจะเป็น อีกหลายเกมมากมาย Untitled Boxing ยุคหนึ่งก็มี ผมว่า Strongest Battleground ก็อาจจะทำได้ คือ มันทำได้หมดอะเอาจริงๆ ถ้าคิดจะทำหรือว่าพวก คนที่เขาสร้างสคริปต์เนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็จะทำอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่า ส่วนหนึ่งก็ผิดที่เขา แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผิดที่Roblox แพลตฟอร์มด้วยที่เขาไม่ได้สร้างอะไร คือแบบเขาไม่ได้พยายามจะต่อสู้เรื่องนี้ เพื่อให้ player หรือคนที่เล่นอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะเล่นอะไรอย่างนี้ได้สบายๆขึ้นนะครับ ผมก็มาชวนคุยเรื่องนี้แล้วกัน ส่วนตัวผมก็เรียกได้ว่ามีปัญหาไหมมันก็มีแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยเฉยๆนะ แต่ว่าเอาหยิบมาเป็นคอนเทนต์มาหยิบมาคุยกับเพื่อนๆแล้วกัน คือถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์มาได้นะ ผมก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่ผมพูดผิดไปหรือพูดอะไรไม่ได้เรื่องไปอะไรเงี้ยผมก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อนๆที่มาให้ข้อมูลอะไรเงี้ยมันทำให้ผมเนี่ย มีความรู้มากขึ้น ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็คือช่วยกันพัฒนาแบบเอ้ย อันนี้พี่อาจจะเขาเคยทำแบบนี้มาก่อน หรือว่าเขามีการแก้ไขแบบนี้มาก่อน แล้วมีข้อมูลอะไรมาแชร์เงี้ยแล้วมันคือสิ่งที่ผมเรียนรู้ได้มากขึ้น ก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมเนี่ยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น หมายถึงว่าความรู้ผมเพิ่มขึ้นในการเล่น Roblox แบบสนุกสนาน หรือการทำคอนเทนต์ของผมในอนาคตก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ว่ากันได้เรื่องของโปรแล้วก็เรื่องของโปรแกรมโกง เรื่องของ Roblox อะไรอย่างนี้นะ ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับ ว่าคิดเห็นกันยังไงนะ วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย